เราจะไปเรื่องของทีม วี ไอ พี ในการบันทึกภาพก่อนที่จะมีการประกาศนะครับในช่วงล็อกดาวน์ของกรุงเทพมหานครครับทีม วี ไอ พี สุวรรณภูมิครับ
ในนามทีม วี พี สุวรรณภูมิผมขอแนะนำพี่ต๋อมนะครับพี่ต๋อมเป็นโค้ช
สวัสดีครับ
จัดตัว แล้วก็สมาชิกบัง แล้วก็พี่ตั้มครับช่วยในทีมและหลายท่านที่ ที่ช่วย อยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องก็ วี พี สุวรรณภูมิก็ขอขอบคุณ ชมรมฟุตบอลแสงอรุณแล้วก็ท็อปโกอยุธยาที่เรามาร่วม การเตะ ฟุตบอลกระชับมิตรในวันนี้ก็ ถ้าเกิดมีอะไรอยากให้ วี พี สุวรรณภูมิไปรับใช้ก็ยินดี ทุกทีมกับสมาชิกที่ที่เคยเล่นด้วยกันมาครับขอบคุณครับ
มีสมาชิกกี่คนอะนก
มีสมาชิกหนึ่งร้อยสี่สิบคนครับ
โอ้กี่กี่ปีแล้วตั้งทีมเนี้ย
ถ้าถ้าก่อนจะแยกมาก็ตั้งสุวรรณภูมิมาก็ประมาณสิบแปดปีครับสุวรรณภูมิสองครับ กับพ่อแบมที่เคยทำร่วมกันมาครับ
สมาชิกทั้งหมด สื่อสารกันแบบไหน
ก็จะลงไลน์กลุ่มครับพี่เชาก็เวลาเรามีแมตช์เราก็ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่ม เพื่อสมาชิกคนไหนว่างสะดวกแมตช์ไหนก็มามาช่วยกันเล่นเราเตะออกกำลังกายหาพี่หาน้องกันครับ เตะการกุศลทั้งกระชับมิตรครับผม
ก็วิธีการจัดการบริหารเรื่องนักเตะนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากคือ เราก็ลงไลน์กลุ่ม เพื่อ ไปแต่ละงานที่การกุศลบ้าง ออกกำลังกายบ้าง แล้วก็เน้นที่ว่าใครมาก่อน ใครมาก่อนก็เราก็จะให้สิทธิ์คนที่มาก่อนได้ลงก่อนแต่ถ้าสมาชิกมาเกิน ยี่สิบ คนเราก็จัดเป็นสองชุด ซึ่ง มันจะได้ลงได้ครบทุกคน อย่างน้อยๆการแข่งกีฬานี่ก็ประมาณ สี่เคาน์เตอร์ ผมก็พยายามจัดให้ได้ทุกคนได้คนอย่างน้อยๆต้องได้คนละสองเคาน์เตอร์ เท่าๆกัน ให้จะได้ทุกคนจะได้เตะ ได้มีแรงได้กันทุกคนครับ
วี ไอ พี สุวรรณภูมินะครับก็จะมีโครงการ ยี่สิบแปด ทีมฟุตบอลพันธมิตรในการจับกลุ่มนะครับในการเตะฟุตบอลที่จะร่วมด้วยช่วยกันครับ ยี่สิบแปด ทีม ถ้าจัดแต่ละครั้งนะครับก็จะมีกลุ่มนี้แหละครับมาช่วยกิจกรรมภายในของทีมนั้นๆนะครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับร่วมด้วยช่วยกันในยามที่เราต้องการเพื่อนฝูงสำหรับการเล่นกีฬานะครับเอาละครับ